นี่แน่ นี่กู้ ตานกู้ผัวเมีย
สมัยนั้นนะ ลุงเกิดมาก็ถึงหันแล้ว ลุงได้ 65 ปี๋แล้ว เกิดมาก็หันมันมีกู่เนี่ย อยู่เนี่ยกู่นะ
ห้องตาลกู่นะ
ตาลกู่ วัดศรีบัวเลียง ตำบลศรีถ้อย เขาฮ้องว่าบ้านขัวตาด บ้านขัวตาดนะ เดี๋ยวพอ 65 แล้วก็เกิดมาหัน
เกิดมาก็หันแล้ว
นี่หน่วยมันล่ะ
หน่วยมัน
สวยๆ ครับ นี่แก่นมัน เปิ้นเอาไป
นี่แก่นมัน เปิ้นเอาไปเยียะขนมกั๋น
เยียะขนมได้ก่อ
เยียะขนมได้อะเนี่ยนะ
ครับ
นี่นะ
เออ แอ่นต๋าลนี่ ในมันก็กิ๋นลำ ถ้าหนุ่มๆ นี่ในมันกิ๋นลำ
นี่
นี่นะ
มันลงตกใส่หัวนี่
หน่วยต๋าล
หน่วยต๋าล
เออ
อ๋อ ถ้ามันแก่เนี่ย เปิ้นเอาไปเยียะขนม
อ๋อ อันเปิ้นเอาตางในนี่นะ ในนี่ นี่ เปิ้นบีบน้ำนี่ นี่ นี่นะ นี่นะ
ไปบีบน้ำ
บีบน้ำ ออกได้แล้ว ใผเอาไป ทำใก้กั๋น